ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เครื่องบินเช่าเหมาลำบินตรงจากอังกฤษสู่ไทย มีผู้โดยสารเป็นเหล่าสุกรพันธุ์แท้ สาม สายพันธุ์ รวม สามร้อยเก้าสิบเก้า ตัว Large White Landless และ The Rock Jersey ซึ่งสุกรทั้งหมดนี้ถูกคัดสรรอย่างดี โดยดรชัยวัฒน์ แต้ไพสิฐพงษ์ เราได้ทำการปรับปรุงและพัฒนาสายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง ภายใต้มาตรฐานสากล และ Betagro Quality Management จนได้สุกรสายพันธุ์ที่ดีที่สุดตามแบบฉบับของ Betagro และเรายังกระจายสุกรสายพันธุ์นี้ให้กับเหล่าเกษตรกรไทย เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน จากวันนั้นที่เรา Charter In สุกรพันธุ์แท้เข้ามาพัฒนาสายพันธุ์ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงเนื้อหมูคุณภาพของ Betagro ได้อย่างมั่นใจ ในวันนี้เราได้รับการยอมรับในระดับสากล จนเรา Charter Out เช่าเหมาลำเครื่องบิน เพื่อส่งเนื้อหมูคุณภาพดีสู่ตลาดโลก และทั้งหมดนี้เกิดจากวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน Betagro Sustainable Life.